คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ได้ยินเสียงดังกรอบแกรบในข้อเมื่อเคลื่อนไหว มีการปวดข้อบวม ข้อโก่งผิดรูปร่าง ปวดตามข้อต่างๆ ขยับข้อได้ยาก มีอาการเคลื่อนไหวได้น้อยลง แสดงว่ากระดูกข้อเข่าของคุณมีความเสื่อมเกิดขึ้นแล้ว ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลกระดูกและไขข้อ D-BOO-NE ทุกปัญหาโรคกระดูกจะหมดไป ข้อเข่าเสื่อม ข้ออักเสบ ข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเข่าเสื่อม กระดูกพรุน หมอนรองกระดูกเคลื่อน นิ้วล็อก ปวดข้อ ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา หรือผู้ที่ต้องยืนนานๆ ดูแลใส่ใจห่วงใยกระดูกด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลกระดูกและไขข้อ D-BOO-NE